น้องออนรู้ไหมข้าวเหนียวอันเนี้ยหวานมากๆเลย
พี่แอนกินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่เหรอ
อือหือ
รู้ป่ะว่ามะม่วงอ่ะ ยายพุธอ่ะเขากินกับข้าวสวยได้ด้วยนะ
ข้าวอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ข้าวธรรมดา
กินได้ด้วยเหรอมันคือของคาวกับของหวานเลยนะ
ใช่แป้มเคยเห็นเขาอ่ะกินข้าวกับผลไม้หลายอย่างเลยเราไปถามเขากันไหมว่ามีผลไม้อะไรที่เขาเคยกินบ้าง
ไปถามกันเลยค่ะ ยายเคยกินข้าวกับมะม่วงจริงๆเหรอ
โอ้ยกินข้าวกับส้มกินข้าวกับมะม่วงกินข้าวแตงโมสับปะรดกินได้ทุกอย่างแม่
กินได้ด้วยเหรอมันแต่ว่ามันเป็นผลไม้นะกินกับข้าวสวยได้ด้วย
ผลไม้ก็กินได้ขนมหวานก็กินได้กินกล้วยก็ได้กล้วยดิบกล้วยต้มอะไรกินได้ทั้งนั้นอ่ะทุกอย่างผลไม้กินได้ทุกอย่างก็แอปเปิ้ลก็กินได้กินข้าวก็แอปเปิ้ลอ่ะ
สรุปกินกับผลไม้ได้นะคะ
โอ้ยได้ทุกอย่างไม่ต้องกลัวเรื่องผลไม้เอาไปทางนาก็กินกล้วยต้มแล้วมันไม่ค่อยหิวน้ำไม่คอไม่แห้งไปกินข้าวกลางนาไงต้มกล้วยไปแกงบดชีไปฟักทองต้มสมัยก่อนเขากินอย่างนั้นแหละออกทางนาไม่ไปกินกลางทุ่งอ่ะถ้ากินเผ็ดๆแล้วมันอยากน้ำ
แล้วมันอร่อยเหรอ
อร่อยเลยกินข้าวได้ดีด้วย
เนี่ยเลยทำให้คนโบราณแข็งแรงใช่ป่ะเกี่ยวไหมไม่รู้ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
8เบ็ดจะเดี๋ยวเมษา82เข้า82
อ่ะทุกคนไปลองดูกันได้
ไม่ไปลองดีกว่ามันจะกินได้เหรอไม่น่าเข้ากันนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าทุกคนอยากลองก็ไปลองกันได้นะคะ
โอเคงั้นวันนี้ปิดคลิปก่อนแล้วอย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง IN UN On Air ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย